เมื่อพูดถึงมะเร็งย่อมสร้างความหวาดกลัว และกังวลใจให้กับใครหลาย ๆ คนไม่น้อย มะเร็งอีกชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้บ่อยติดอันดับ1ใน 5 ของมะเร็งที่พบได้ในประเทศไทย นั่นก็คือ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นมะเร็งที่สามารถพบได้ทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เพื่อให้เราทุกคนสามารถเตรียมตัวรับมือได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ไปรับชมสาระความรู้เกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่และการป้องกันได้เลยครับ
มะเร็งลำไส้ใหญ่ก็คือเนื้องอกที่ผิดปกติไปอยู่ที่บริเวณของเยื่อบุลำไส้ใหญ่เราเอง ส่วนการเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี้ก็คือว่ากระบวนการนี้ร่างกายเราจะมีการสูญเสียไปทุกๆวัน แล้วก็มีการซ่อมแซมขึ้นมา แต่กระบวนการการซ่อมแซมเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลายเป็นเนื้องอกขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 หลักใหญ่ๆนะคะ อันที่ 1 คือปัจจัยภายในก็คือพันธุกรรมเองนะคะ แล้วก็อันที่ 2 คืออายุยิ่งเราอายุมากขึ้น เราก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งมากขึ้น ส่วนปัจจัยภายนอกนี่ก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เราได้รับความเสี่ยงจากการสูบบุหรี่ หรือจากการรับประทานอาหารที่มีสารก่อมะเร็งขึ้นมา การรับประทานไฟเบอร์ หรือผักผลไม้ที่น้อย ก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ อาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ได้แก่ที่ 1 ลักษณะของการขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะยิ่งในเวลาสั้นๆ 2-3 เดือน ลักษณะเหลวกว่าปกติ มีมูกหรือมีเลือดปน หรือมีลักษณะของลำไส้อุดตันคือลักษณะของการถ่ายท้องผูก บางคนจะบอกว่าถ่ายเป็นก้อนเล็กลงเรื่อยๆ อันที่ 2 คือน้ำหนักลด อันที่ 3 คือมีภาวะซีด อ่อนเพลีย หรือโลหิตจาง สำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่มีได้ 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 เป็นวิธีง่ายๆ คือการตรวจโดยหาเลือดแฝงในอุจจาระ ท่านผู้ที่สนใจสามารถเก็บอุจจาระใส่หลอดเล็กๆ ที่ทางโรงพยาบาลให้ไว้ภายใน 7 วันแล้วมาส่งที่โรงพยาบาลได้ ซึ่งหากผลตรวจเป็นบวก ก็จะได้รับการตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยต่อไป วิธีที่ 2 คือการตรวจโดยการส่องกล้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่ เป็นวิธีการที่แม่นยำนอกจากจากการวินิจฉัยว่ามีติ่งเนื้อหรือเปล่า สามารถทำการรักษาโดยการตัดติ่งเนื้อออกในเวลาเดียวกันได้ นอกจากนั้นก็คือถ้าเราตรวจแล้วปกติดี จะตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง10 ปีค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่หมอขอแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 คนที่มีอาการ แนะนำว่าควรมาพบแพทย์ กลุ่มที่ 2 คนที่ไม่มีอาการสุขภาพดีทั่วไป ต้องการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ แนะนำเริ่มตรวจที่อายุ 50 ปีจนถึง 75 ปี ขอยกเว้นว่าถ้าท่านมีญาติที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ หมอแนะนำว่าเราควรเริ่มตรวจที่อายุตั้งแต่ 40 ปีค่ะการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ถ้าเราตรวจพบในก้อนที่ขนาดเล็กไม่เกิน 2 เซนหรือ 3 เซน เราสามารถผ่าตัดผ่านทางการส่องกล้องเพื่อเลาะเอาเนื้องอกออกได้ค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นก้อนที่มีขนาดใหญ่แล้ว หรือเราวินิจฉัยในระยะท้ายๆเราก็จะเป็นการผ่าตัด การป้องกันตัวเอง แล้วก็ดูแลไม่ให้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยสามารถทำได้โดยการตรวจคัดกรองหามะเร็งลำไส้ใหญ่ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก ด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หรือการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระ ในผู้ป่วยทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีถึง 75 ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าเราไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วเราปล่อยให้เนื้องอกนี้มันเจริญเติบโตไปเป็นระยะลุกลามแล้ว มันจะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งทุพพลภาพ การผ่าตัด การให้ยา การรักษา และมีโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ สามารถติดต่อได้ที่คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชั้น 10 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ
การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ สามารถช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ และลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ เนื่องจากก่อนการพัฒนากลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ จะมีติ่งเนื้อเกิดขึ้นบริเวณลำไส้ใหญ่ เป็นระยะฟักตัวก่อนกลายเป็นมะเร็ง หากวินิจฉัยพบและทำการรักษาผ่าตัดติ่งเนื้อนี้ทิ้ง ก่อนลุกลามกลายไปมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ดังนั้นผู้ที่มีความเสี่ยงได้แก่ ผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป มีประวัติคนในครอบครัวเคยป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ สูบบุหรี่บ่อย ควรเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ เพื่อป้องกันตนเองจากมะเร็งลำไส้ใหญ่กันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย